สวัสดีค่ะ เราจะมาพามาดูสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เริ่มด้วยสองตัวนี้ค่ะ เป็นเม่นแคระนะคะ ยังไม่มีชื่อเลยอะ ตอนนี้เลี้ยงมาห้าเดือนแล้วแหละ อุ้ยมากกว่านั้นดิ ประมาณ โอ้ แปดเดือนแล้วมั้งคะเนี่ย เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย เป็นเม่นแคระนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ก็คือจะเป็นสัตว์กลางคืนกลางวันนอนอย่างเดียวเลย กลางคืนก็จะตื่นแบบนี้ละค่ะ ตัวที่สองของเรานะคะ ก็คือเป็นน้องเหมียวค่ะ ตอนกลางคืนเราก็จะขังเอาไว้ในกรงนะคะ เพราะว่ากลัวนางหนีเที่ยวค่ะ ชื่อว่าน้องข้าวเหนียวเป็นสาวน้อยนะคะ อุ๊ย <laughs> ว่าไง อืม ซนมากเลย เจ้าตัวนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดเดือนเหมือนกันค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ พี่ข้าวโพดของเรานี่เองค่ะ เป็นพี่ใหญ่สุดเลย ส่วนนี้หลับสนิทเลยนะคะ ไม่ตื่นเลยเนี่ย พี่ข้าวโพดเป็นหนุ่มใหญ่นะคะ อายุประมาณ สิบเอ็ด ปีแล้ว